สมัยนั้นแกเคยโดนเหมือนลอบยิงประมาณสัก สามสี่ครั้งได้แต่แกรอดมาได้ แบบไม่เข้าอ่ะอืม เอ็ม สิบหก แกจะอยู่แบบ
ขออนุญาต
อืม สมัยนั้นแกเคยโดนเหมือนลอบยิงประมาณสัก สามสี่ครั้งได้แกจดไว้ในสมุดหมดเลย
องค์เนี้ยเหรอนะ
ใช่แต่แกรอดมาได้ แบบไม่เข้าอ่ะอืม เอ็ม สิบหก พี่ไปเปิดดูในสมุดของแกที่แกเขียนเอาไว้ วันไหนปีไหนเวลาไหนปืนอะไรที่แกลง
อ๋อแสดงว่าพี่ก็เพิ่งไปเปิดสมุดแก
ใช่หลังจากที่แกเสียแล้ว
โอ้โหแกเป็นตำรวจเหรอครับ
ไม่ไม่ได้เป็นตำรวจ
โอ้
แกจะอยู่แบบทรงแบบนักเลงนักเลง
อ๋อสมัยก่อนอะเนาะ
ใช่
ฟอร์มดีนู้นเสียดายใช้ถ้าไม่ใช้องค์นี้ฟอร์มถือว่าสวยเลยครับ แล้วรู้จักผมได้ไงไงครับ
ยูทูบเลยครับ
พี่ใครเป็นคนใครเป็นคนเห็นผม
ยูทูบกับ TikTok
ดูตอนที่มีพระหรือยังไม่มีครับ
อ่า ตอนที่พี่ เช่าหลวงพ่อห้าแสน
ตอริสเอใช่ไหม องค์นั้นสุดจริงนะ
ใช่
โคตรแพงเลยไม่รู้ซื้อไปได้ไงตอนนั้น แกบอกโดนยิงไม่เข้าเลยเหรอ
ใช่
แล้วหลายรอบไหม
หลายรอบสี่ครั้งได้นะคะ แกจะจดไว้ในสมุดคือจะเห็นหมดเลยแล้วก็เหมือนแกจะจดเอาไว้เหมือนใครก่อนหน้าแกเหมือนเพื่อนที่เป็นแบบรุ่นเดียวกันที่ไปหมดแล้ว
อืม
แกจะจดไว้หมดเลยสมุดเล่มนั้น
ชอบประวัติชอบประวัติครับ
ค่ะ
อ่าบางทีคนเราพระบางองค์ผ่านกาลเวลามามันผ่านเรื่องราวมามากมายเนาะมันไม่ได้แค่ว่าปี
ใช่ เนี่ยถ้าถามถ้าจากในเรียนพี่ก็ไม่อยากจะปล่อยออกไปแต่ใช่แต่มันคือแบบความจำเป็น
แต่แค่มีความจำเป็น และอย่างหนึ่งพี่ไม่ได้ปล่อยถูกๆด้วยครับ มันปล่อยมันได้ราคามันไม่ใช่ว่าปล่อยแบบถูกๆขนาดนั้น เสียดายจริงๆเสียดายจริงๆ แต่ก็แกก็คงใช้จนมันเลยมีประสบการณ์นะครับ
ค่ะ
พี่อันนี้ก็จบนะครับ โอเคหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเดี๋ยวผมไม่มีเงินสดขอเป็นโอน
โอน
นะครับพี่ชาย อ่ะ
โอนก็เสีย
ไม่ใช่พี่ชายมาส่องด้วย ส่องได้เลยหยิบได้เลยครับไม่เป็นไร
เนี่ยเจ้าของ <laughs> พี่พามาด้วย
อืม ขออนุญาตนะ
<laughs> แกจะอยู่แบบอืม
เอามันไปละครับหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
อ่า
โอเคพี่ถ่ายไว้หน่อยแต่อย่าส่งกลับมาขายผมอีกรอบนึงนะ
<laughs>
เดี๋ยวผมจำไม่ได้นะผมตอบจริงๆนะมีคนเคยส่งพระผมมาขายผมยังจำไม่ได้เลย
โอ้ มีด้วยเหรอแบบนั้นมีด้วยเหรอ
มีครับ
อืม
ส่งพระผมมาขายผมยังจำไม่ได้เลย ผมก็จะคุยกับเขาตั้งนาน
แล้วจะเอาของจริงไว้ดูได้ไงอ่ะ
ก็ไม่เอามาหรอกครับมันจะหลอกให้แบบโอนเงินก่อน
อืม
อ๋อ
พี่ลองค้นๆดูนะครับถ้าเตารีดเอแท้ส่วนใหญ่จะดีหมด
อืม
แล้วก็มีโอกาสพระดีเยอะ
ค่ะ
เสียดายน่าจะติดมาเยอะ
ก็ได้เออพี่ใช่
พี่จองตั๋วเมื่อไหร่
คือตอนเช้าแล้วก็มาเลย
จองเมื่อเช้าจองตั๋วเมื่อเช้าจากหาดใหญ่
ใช่ ใช่
ครับ
ใช่มานี่
เมื่อเช้าเลย
ใช่เมื่อเช้า
แล้วกลับ ไว้กี่โมง
ใช่ประมาณสักเดี๋ยวทุ่มกว่าๆสองทุ่มได้ค่ะ
จองมาแล้วใช่ไหมครับ ขอบคุณความตั้งใจขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับ ตอบแทนอะไรไม่ได้นอกจากราคา จะส่องไหมพี่
ต้องให้อะไร
ส่องไหม
ดูยังไงอ่ะตัวเองพี่ก็ดูไม่เป็น
อ่ะ
เขาทำไงอ่ะ
จับกล้อง
แล้วก็
แล้วก็อันเนี้ยค่อยตามขยับมือนี้นะไม่ต้องขยับมือนั้น
มือไหน
ขยับมือที่ถือพระ
อ๋อ
เข้าออกเข้าออกให้มันได้โฟกัส
ครับ เป็นชัด
ถ้ายังเบลออยู่ก็เข้าไปอีก
มันเบื่อ
ครับเลย
อืมเห็นแล้วค่ะ อืม
ถ้าจะเห็นดูถ้าสมมุติว่าถ้าสวยๆอย่างเงี้ยพวกเส้นหน้าผากอะไรต่างๆเนี่ย ก็จะยังอยู่ครับเรียบร้อยนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับโชคดีนะครับเดินทางปลอดภัย ตั้งใจมามากๆเลย นี่นะครับก็คือหลวงปู่ทวดตัวเล็กใหญ่พิมพ์เอเนื้อโลหะผสม นี่สภาพเดี๋ยวแปะรูปให้ดูปึ๊บนะครับฟอร์มนี้เป็นฟอร์มที่เรียกได้ว่าดีมากๆนะครับแต่ว่าเสียดายมีผ่านการใช้งานมาลื่นผิวอะไรต่างๆนะครับแล้วด้านหลังก็จะมีการตะไบเก็บอย่างนี้นะครับแต่ว่าไม่เห็นร่องรอยตะไบเพราะว่าพระท่านผ่านการใช้งานมาแล้วเน้นตามในรูปเลยครับพระท่านผ่านการใช้งานมาแล้วทำให้รอยตะไบท่านหายไปอย่างเช่นด้านข้างเดี๋ยวแปะรูปให้ดูสองข้างเลยปั๊บนะครับก็ค่อนข้างจะจะหลงเหลือตะไบน้อยแล้วเพราะว่าสึกนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้อย่างเงี้ยก็ยังแสนกว่านะครับถ้าสวยๆรายละแสนนะครับยินดีรับเช่าถ้าเป็นนวะก็องค์เป็นล้านนะครับก็ท่านใดที่มีพระหลวงปู่ทวดหรือพระอื่นสามารถเดินทางไปที่ร้านต้องขอพี่ขอบคุณพี่เขามาเนาะพี่เขามาจากหาดใหญ่จองตั๋วเครื่องบินเมื่อเช้าบินมาหาเราอย่างเดียวแล้วกลับเลยนะครับขอบคุณมากนะครับแล้วก็ปักหมุดตรงเนี้ยคังปากน้ำอาคาร KP เอนติกเปิด สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นทุกวันนะครับเช็คพระฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายคังปากน้ำทุกวันด้วยนะครับแล้วก็สามารถถ้าไม่สะดวกเดินทางมาส่งรูปมาดูก่อนอย่างพี่คนนี้ก็ส่งรูปมาก่อนนะแล้วค่อยเดินทางก็ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ เค เลขเจ็ดตัวตามที่ขึ้นอยู่เลยหรือสแกน คิว อาร์ Code เต็มที่ ไลน์ ส่งรูปพร้อมกับเบอร์โทรติดต่อถ้าผมดูแล้วสนใจจะติดต่อกลับไปนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจคำแนะนำด้วยครับแล้วเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ